สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่สายตัด งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ก็ให้เด่น 1 กับ 2 นะคะ มา 51 นะคะผู้ชม จับคู่ให้บ่เข้านะคะ มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ว่าปู่จะเดินทางให้ตัวใด ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา มาแต่เด่นล่างมาแต่หนึ่งนะครับ เน้นคัก 14 14 41 มา 51 ท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเลขเด่นปู่ให้เด่นหนึ่งแม่นของปู่อยู่ จับคู่ไม่เข้านะครับ งวดก่อนนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันงวดนี้ปู่
งวดนี้จะเดินต่อวะ
ครับ เป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทาง
มาลุ้นจะเดินต่อไหม
ครับ
เนี่ย วันที่
ปู่สายตัด
16 เนาะ
ครับผม
พอ 68 หนาว
อากาศเย็นแน่มื้อนี้ท่านผู้ชม อากาศกลับมาเย็น
หนาว นะครับ อีหลี บน นั่งสั่นหมดอะ เย็น
เด่นบน 8 กับ 9 ครับปู่
จับคู่โลด
ครับ จับคู่เลยปู่
เอาเต็มสูตรเลย
85 86 87 88 เอาจะมาเบิ้ลอีกแล้วบ่ปู่
ใช่ วันนี้ถ้าได้เบิ้ลนะชอบได้
ครับ
ถ้าได้เบิ้ลนะชอบ
95 96 97 98
ดับอีหยังบ่ เลขดับ ดูเลขดับก่อน เลขดับบน วงออก 0 8 กับ 5 บวกกัน เลข 5 บวกกันได้ 3 มันมีตัวตัดตัวนะ
บ่มีตัวตัดปะปู บ่มีตัวตัดเก่าตัวเด่นแล้วปู
ตัวเด่นนะวันนี้
ครับ
8 ขึ้นมาอยาก เด่น 9
เด่นเก้าบ่ปู มาเด่นใส่แต่ถูกใจบ่าวเฒ่าแท้ท่านผู้ชม
ฮ่าฮ่า
FC ยังว่าถามมีเก้านี่ถูกใจบ่าวเฒ่ารถ
ใช่บ่
บ่มีตัวตัดปู
มีตัวตัดเลย
เอาตัวเน้นนี่ละปูบ่มีตัวตัดเก่าตัวเน้นตัววงเลย เด่นบน8กับ9เด่นที่9นะครับชุดบน
อืม
ลมในได้อท่านผู้ชมเด้อมีเสียงลมแน่ครับมื้อนี้ลมแห้ง
ลมหนาวครับ
หนาวพร้อมปูว่า
หนาวก็ใช้ได้
แต่ว่าเบาถาว่าพอดีอากาศส่ำนี้
หนาว
วงตัวใดปู
นะ วงตัวมันชอบมากนี่แหละ
วงตัวมันออกเลยปู
มันชอบมาก
อย่าวงตัวถูกใจบ่าวเฒ่าอีกแล้วเนาะวันนี้
ลง96กัน วันนี้ตัดบ่ได้เรามาสรุปเอา
ครับ บ่มีตัวตัดนะปูเนาะเก้านี่เด่น96คู่เดียวบ่ปูตัวร่องตัวใด
นี่แหละ ลองแปด
ถ้ารักเก้าไหมครับถ้ารักเก้ามีตัวร่องบ่หรือเก้าเด่น96ตัวเดียว
เด่น96ก็เดี๋ยวขอรอสรุป
หาเพิ่นอยาก มักตัวร่องไหมปู
ยังบ่ลอง ลองหา ลองกันนี่แหละ
เอา97ท่านผู้ชม ชุดล่างปู
ชุดล่างอ่ะเดี๋ยว ชุดล่างนี้เป็นจังไดล่ะ
เอาชุดล่างท่านผู้ชม
เด่น
เด่น 9 กับ 0
เด่นล่าง9กับ0 9นี่ชนบนชนล่างเลยตัวปูเนี่ย
วันนี้ชนบนชนล่าง
ครับ
จับคู่
โอ้93 94 96บ่ปูคือขาม95ปู
95มีแล้ว
<laughs> เอา96ชนบนเลยตัวปูเนี่ย
เอา 04 ยังคือเขียนสองอัน
03 03 04 04บ่ปู
บ่มันคือเขียน 04 สองอันเจ้าค่ะ
06
<laughs> เขียนมาเลยปู
<laughs>
สิบ่มา 04 นี่บ่ค่ะ
ไม่ บ่แน่ มาตัวเขียนผิดนะ
<coughs> ตัวเน้น <coughs> ตัวเน้นปู
นะ
9 กับ 0 ตัวใดเด่นปู
ตัวนี้ตัดทิ่มเลย
ตัด 0 ทิ่มเด่น 9 โอ้ 9 เด่นล่างเด่นบน
เด่น
วงตัวใดปู
เด่นล่าง เด่น 93
วงในปู 93
วงให้สามคู่ได้ล่างเด้อ
วงสามคู่เลย ครับ
นี่ ถ้าเน้นตัวนี้ได้ล่างเด้อ
เอา แต่ว่าปูบ่ได้เขียนให้
บ่ได้เขียน
แต่วงตัวชุดบนไปเลย
เออ เน้นตัวนี้เลย
ครับ 93 94 95 หลักศูนย์นี่บ่เด่นเนาะปูเนาะ
ศูนย์บ่ ไม่มาล่าง
ครับ
วันนี้ศูนย์บ่มาล่าง
ถ้า 95 มาคือมาล่าง
เออ เพราะเด่นล่างตัวเดียวคือเข้ากัน
เอา แต่ว่าปูคือบ่เขียนล่าง 95
มันอยู่นี่แล้วเลยบ่เขียน
เอา หามันมาล่างได้ปูคือบ่เขียน
หา
บ่เขียนบ่ปู
ฮะ
บ่เขียนไว้เพิ่นบ่ปู
อันโลด
ทางใต้ปูนก็ได้ปู
95
ครับผม เอา อ๋อ เพิ่นจะมาปล่อยนี่ตัวปู
บ่ได้
95 ติปู เอา
ล่างสรุปได้แล้ว แต่บนยังสรุปบ่ได้
เอาบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
ล่างสรุปได้แล้ว
แคปหน้าจอนะครับผม
ถือว่าลงแล้วสรุปได้พร้อมล่าง แต่บนยังสรุปบ่ได้
แต่ว่าล่าง 95 ปูว่าไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าปูว่าบนแล้ว
ชน
บ่าวเฒ่าเลยปูเขียนให้
มันชนบน
เนี่ย
มันชนกันบน
95 นะครับ
เด่นเก้าชนล่างชนบน
ครับผม นี่ชุดของปูนะครับ ปูสายตัดท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้บ่ได้ตัดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปูว่ามีแต่ตัวเด่น
ตัดบ่ได้
ตัดบ่ได้บ่ปู
รอสรุป ใกล้ๆ มื้อ
ชุดล่างนะครับ ผู้ใดมัก 95 นี่ครับ ปูก็ได้เขียนให้ บ่าวเฒ่าเลยปูเขียนให้นี่ท่านผู้ชมนะครับ 95 ปูว่ามีอยู่บนแล้ว เอา บ่าวเฒ่าเลยปูเอา ถ้าปูเน้นกะลงให้เอฟซีเพิ่นนำนะครับ เด่นบนเด่น 8 กับ 9 เด่นที่ 9 นะครับ หลัก 8 85 86 87 88 นะครับ ปูวงกลมให้ที่ 86 หลัก 9 95 96 97 98 นะครับ ปูเด่นบน 96 รอง 97 นะครับ ถ้า 95 นี่ปูวงให้คือมาล่าง ท่านผู้ชมนะครับ เด่นล่างเด่น 9 รอง 0 0 นี่ปูตัดนะครับผม 93 94 95 ตัวเน้นนะครับ 96 ตัวรอง 96 ชนกันบนนะครับ หลัก 0 03 04 06 ถ้าผู้ใดมักหลัก 0 แต่ว่าปูตัดหลัก 0 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ถ้าผู้ใดมักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม 95 นี่ถ้าเด่นมาล่างบ่ปู
ล่าง ล่างอย่างเดียวเลย
ล่างอย่างเดียวเลย แต่ว่า 96 นี่ชนบนชนล่างนี่ปู
ชนบนชนล่าง แต่ว่าถ้า 95 นี่มาล่างอย่างเดียว
งวดนี้เด่น 9 บ่ปู
เป็น 9 ล่างตัวเดียว
บนก็ 9 คิดว่างวดนี้ 9 มา
มา
เอามาสองงวด งวดที่แล้ว 9 บ่มาดิปู
มาบ่มา งวดนี้มา
งวดนี้มา
เออ งวดนี้เป็นตัวเด่น
เอา เป็นตัวเด่นท่านผู้ชม ปูว่านะครับ หรือผู้ใดมัก 9 หยังจะบ่มา 90 บ่ปูงวดนี้ นี่ 9 กับ 0 จะบ่มานำกันบ่
เออ เพราะว่าเนี่ย หวยยังบ่ออก เป็นไปได้ทุกตัว
เอาท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้ได้โชคได้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ